กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Chanel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยละกันครับผม อยู่กันที่บ้านอาจารย์วินัยนะครับ บ้านเกตตำบลตะโกอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ห้า ห้า สินค้ามือสองครับผมประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาปี หกแปด โอ้มีตู้กิฟด้วย สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาเอาที่มืดก่อนไหม
เจอความเย็น อันไหน
นี่เดี๋ยวแสงหมดก่อน ตู้อะไรครับผม
นี่ตู้ตู้สิบห้าครับ
อืม
พร้อมดอกเลยใบ ใบละเก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบบาท
ดอกอยู่ในนี่แหละนี่
อืม
น่าจะไม้สิบห้ามิลดอกก็น่าจะน่าตีเป็น เอ็ม เอส ไปเลย เอ็ม เอส อบอ้อมทั่วไปเลยนะครับ
เออ โอ้ ตู้สวยนะ
ตู้สวยครับนี่รถ
อืม
ในนี่ครับ
สิบห้านิ้ว
นี่ ครับไม้น่าจะ สิบห้ามิล
โอ้ยังสวยเลยเนี่ย
มีขอบเหล็ก
อืม
มีสี่ใบโอ้มีหกใบนี่ใบละเก้าร้อยห้าสิบ้
โอ ใบละเก้าร้อยห้าสิบบาท
เป็นตู้ตู้เปิดเปิดหน้าบ้านอ่ะแบบไม่โดนแดดโดนอะไรเลย
อืม รับงานได้เลยนะหกใบนี่
ครับ
<laughs> สบายเลย
รับเล่นๆได้เลย
เอาไอ้บ้ายี่สิบเอ็ดว่าไง เหลือกี่ใบ
เอ่อใบไอ้ ไอ้หกใบติดจองก็ส่วนในนั้นก็ตามสภาพครับ
อืม
ใบละพันสอง
เหลือน้อยแล้ว
เหลือน้อยครับประมาณเหลือแปดใบกับฝั่งนู้นตามสภาพ
อ๋อฮะ มา นี่ในเชลเล็กนี่หน่อย โครสสองทาง เอ็น ที เอส
อันนี้ เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยบาท
กับนะครอสครอสเบส
ซับวูเฟอร์
พันสองครับ
ครับผม
อันนี้ครอสสามทางเอนจิเนียร์ พันหนึ่งครับ
อืม พันเดียว
ครับอันนี้ครอส บาเรนเจอร์ครับ
ครับ
พันสามครับครอสสามทางบาเรนเจอร์
อืม ครับ
แล้วก็ ตู้เฟน ก็น่าจะเก็บสีมาแล้วแหละนี่
อืม
ก็เก็บสีเป็นตู้ถอดจากรถแห่นะครับเพราะว่าเป็นเป็นรูอันนี้
โอ้ สูตรอะไรนี่
เทอร์โบแฟนครับ
เทอร์โบเฟสกันห้องไหม
ผมก็ลืมแกะแต่น่าจะกั้นนะเพราะว่าแยกฝานี่
อืม
กั้นห้องแน่นอนเนี่ยก็แยกแยกฝาเป็นสองชิ้น
หน้าตัดเนาะ
ครับใบละพันห้า
ได้ พันห้า
ครับมีสองใบ
อืมเทอร์โบ
มีถลอกล่างหน่อยหนึ่งนี่มีถลอกล่างบางบางตู้นะตู้หนึ่งจำไม่ได้
สิบแปดนิ้ว
ใช่ครับเป็น
ดอกสิบสองนิ้ว
สิบสองมันเหล็กสามก้อนร้อยแปดสิบ
อืม
ดอกละพันห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ
โอ้ สวยเลย
อันนี้ อันนี้หลุดหลุดจองนะ
เออ
ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นดอกหลุดจอง
อ่ะ นี่ตู้กิฟหน้าโค้ง
ตู้กิฟ
เทอร์โบบ่
ครับตัวโบกิฟอ่า กว้างหกสิบสี่สูงแปดสิบห้าลึกแปดสิบ
สติกเกอร์มาแบบนี้เลย
มาแบบนี้ผมว่าตู้น่าจะตู้บริษัทหรือเปล่าแต่สวยมากทำมาดีมากร้อยระเบิดร้อยอะไร
อืม แต่ไม่รู้ว่าเทหรือเปล่านะ
ครับโบโค้งครับ ไม้ก็ภูเขาเกรดเอ
อืม สวยเลย
ฝาหลังด้วยครับนี่ดูฝาฝาข้างหลังก็สวย
อืม
ผมเกะไม่ทันนะ ไม่มีเวลา
โอ้ฝาหลัง
ฝาแน่นๆเลยครับ
อืม เอา
ดูฝาหลังใบละพันห้า
กี่นิ้วนี่
สิบแปดนิ้วครับ
สิบแปดป่ะ
ใช่
ใบละพันห้า
ใบละพันห้าครับตัวนี้มารับเองยิ่งดี
เทอร์โบหน้าโค้งติดสติกเกอร์กิฟแบบนี้ นะครับสวยอยู่นะ
มันเป็นเป็นเหมือนนูนๆขึ้นเลยนะเป็น
อืมอันนี้เป็นเหมือนประมาณเอาพวก
โลโก้ขึ้นเลย
ไอ้ไม้ที่เขาทำโบสถ์อะ ตัด ซี เอ็น ซี เปะเลยไอ้เอา
สวย
โน่นนะด้านนอก
อ๋ออันนี้ตู้ ตู้บีวีครับ
ตู้ บี วี
ก็ตามสภาพใบละพันครับ
อืม หนึ่งพันบาท
รับเอง ใช่เอาต้องเอาไปเก็บสีหน่อยหนึ่ง
ครับ
อันนี้ ตะแกรงปั๊มขอบเหล็ก
อืม
เป็นก้อนหูจับเหล็ก
แล้วเนี่ย ครอสเทคนิค
อันนี้ปรีปรีโทน เสียบไม้ส่วนตัว เอ่อส่วนส่วนตัวล่างตัวล่างเป็น cross base ครับ
อืม
เอ่อ สองตัวพันห้าโอ้สองตัวสองพันห้า
สองตัวสองพันห้าร้อยบาท
ครับ pre-tone Technics กับ cross bass Technics
อ่า
ก็แปลงเอ่อ pre pre เหมือนกันทั้งสองแต่เขาแปลงเป็น cross bass ตัวหนึ่ง
ครับ อ้าวนี่บนเตียง
นี่ power สองพันครับ
ชื่อแมน
Sherman power mixer ครับใช้ได้ปกติทุกช่องมีเขาแค่ช่องหนึ่งจำไม่ช่องหนึ่งช่องสองเนี่ย
อืม ครับ
นอกนั้นก็ใช้ได้ปกติ
อันนี้เป็น power mix
ใช่ ประมาณ สิบสองข้างละสองได้
อืม
วัดน้อยๆครับ
สวยนะ นี่ตัวนี้
ครับเครื่องมือเหลือแค่นี้อ่ะเหลือไอ้เครื่องนี้นี่เครื่อง
อ๋อ ตัวตัดต้นไม้
นี่ครับ
อืม
พร้อมที่ชาร์จ
ครับ
เก้าร้อยครับ
เก้าร้อยบาท
ครับอันนี้อันนี้พันห้าเบ็ดมีอันเดียว
อืม สว่านไฟฟ้า
ของมาร์เทคครับ
ครับ
ก็ถ้าถ้าใช้เสร็จก็ถอดแบตเก็บไว้ครับไม่งั้นมันจะมันจะจะเสื่อม
อืมเอาสายหน่อยมาพี่น้อง
อันนี้สองคูณสี่
อืม
สองคูณสี่ อันนั้นก็สองคูณสี่อันนี้ยี่สิบห้าเมตร ขายพันสอง
ครับ
อันนั้นน่าจะสามสิบเมตรนะครับ
ครับ
พร้อมพร้อมไอ้ เบรกเกอร์
ครับ
ขายพันหกครับ
พันหก
ครับสองคูณสี่ประมาณสามสิบเมตรอันนี้มายี่สิบห้า
ครับ อันนี้สายลำโพงแท้
อันนี้สิบสองเมตรครับเอ่อ
อืม
สี่คูณหนึ่งจุดห้าของ
คอนเน็ก
คอนเน็กครับเจ็ดร้อยครับ
สี่คูณหนึ่งจุดห้า
ครับ
อ่า เอาตัวไหนต่ออีกครับผม
เหลือเรือดอกเดียว
อืม
ห้าร้อยไป
ห้าร้อยบาท
ก็น่าจะเปลี่ยนภาพอะไรมาแล้วมันดอกแค่ตึงๆอยู่
ครับ
ดอกอะไรเรียวเทคตรงรอ
อืม
อันนี้สามร้อยครับมิก
สามร้อยบาท
กับผม ไหนมิก โมดึงไฟตามสภาพแต่ว่าใช้ได้ปกติ
อืม ครับ
แต่สีไม่สวย
อืม
หกสิบเอ็มขาย สองพันเก้าร้อย ครับ
สองพันเก้าร้อย บาทสยามนีออน
สยาม สยามนีออน อันนี้มีสนิมด้านข้างอีกห้าร้อย
เอสห้าร้อย
สามพันหก ครับ
สามพันหกร้อย บาท
ครับผม อันนี้
อี คิว
อี คิว
สามแบน
เอ่อพันเดียวครับ อี คิวสามชั้นสไลด์ชั้น
ครับ โครสสามทาง
ครับจำแต่อันนี้ก็ตัวละเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย บาท อ่า เอามาหน้าทอง สี่ร้อย นี่
อันไหน อันนี้เดิมๆมาลองฟังได้ ใช้งานปกติครับ
อืม
ขาย สี่พันห้าร้อย ครับ
สี่พันห้าร้อย บาท สภาพสวยเลยนะ
สวยสวย
นี่ แล้วก็ฮอน เน็กโซ
ฮอนเอ่อฮอนจิ๋ว ถ้าถ้ามัดวัดรวมขอบเหล็กอ่ะสิบห้านิ้วครับ
อืม สิบห้า นิ้ว อืมตูดพีเอ
ฮอนก็ประมาณสิบสามนิ้วนี่ตูดมานี่
ตูดของ พี เอ
ครับของเน็กเน็กโซ่เจ้าของซื้อมามือหนึ่งเลย
อืม
สภาพดีคู่ละห้าพัน
คู่ละ ห้าพัน บาท
ครับผมสภาพดีนี่
อ่า
นี่อันนี้
อ่า อันนี้ หกร้อย
อันนี้หกร้อย
โกซีรีส์
หกพันห้าครับ
หกพันห้าร้อย บาท
ครับผมอันนี้ก็เดิมเหมือนกันนี่สิบ เหมือนกับตัวนั้นแหละสิบสิบเอ็นเอออะไรนะเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม นี่ก็สวยนะ
สวยสวยเดิมเดิมเลยตัวนี้
เออ เอานี่
เทคนิคบอก
เทคนิคซาว
อันนี้พันวัตต์เดิมๆเลย ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้าร้อยบาท
พันห้าเดิมๆส่วนตัวนี้ สองพันแปดร้อยวัตต์ครับ
อืม
ขายอยู่เก้าพันแปด เป็นเป็น MOSFET ดำทั้งคู่เลยครับ
อืม
MOSFET ดำอันนี้ สองพันแปดร้อยวัตต์
อืม
ส่วนตัวนี้เสียสายช่างครับ
อืม
นี่ เอ่อ ไม่ดังฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ดัง
ครับ
นะครับน่าจะเข้าประกอบมาใหม่แต่ว่าไม่ดังฝั่งนี้ขาย สองพันเก้าร้อย ครับ
สองพันเก้าร้อย บาท
เสียงดีตัวนี้ MOSFET ดำทั้งคู่
ครับ อืม
ไอ้สองสองตัวนี้มีตำหนิก็คือสวิตช์แข็งที่ที่ผมขายถูกนะปกติเขาขายกันเจ็ดเฉพาะพันวัตต์ก็ขายกันเจ็ดเจ็ดแปดพัน
อืม ครับ
อันนี้สวิตช์มันแข็งครับนี่
แต่ก็กดได้
เสียบปลั๊กติดเลยใช่สวิตช์แข็งปิดปิดได้แต่ปิดยากนิดหนึ่งผมก็เลยปิดไว้เปิดผ่านเบรกเกอร์
อืม อืม เอาตัวไหนอีกครับผม
ครับ
กล่องไม้คืออะไรอ่ะ
อ๋อกลองกลองน็อตนะ น่าจะประมาณนี้อันนี้อันนี้ขายอย่าง
อ๋อ ขามอนิเตอร์
ตามสภาพแบบมันมันเหมือนตู้ตู้ทับครับนี่โดนตู้ทับ
อืม
กับสลักหาย
ครับ
สองอันสี่ร้อยครับ
สองอันสี่ร้อยบาท
กับสลักสลักอันนี้เสียบหาย
นั่งร้านล่ะ
นางร้านนางร้านหมดครับ
หมดแล้ว
ครับอันนี้
เหลือแต่โหลด
หลงกันมาเลยเลยขายของกัน
หลอดไฟ
สายนี่ขายได้ไหม หลอดไฟหลักหลักละร้อยห้าสิบครับสองหลักหลักละสองหลอด
อ๋อ หลักละสองหลอด หลอด หลอดต้นละร้อยห้าสิบบาท
ใช่
แล้วตัวนี้
นี่สายอะไรสายลำโพงเป็นสายขาวมั้ง
ครับ
เป็นสายขาวสายลำโพงแต่ไม่รู้ว่าน่าจะ ทั้งหมดเนี่ยนะ สามร้อยครับทั้งหมดเอาไปทำสายเต็นท์สายอะไรต่อก็ได้
อืม
สายทั้งหมดนี้สามร้อย
คุ้มนะสามร้อยบาท
เอาไปเลยเป็นสายเต็นท์
ครับ
น่าน่าจะแค่นี้มั้งว่า
ประมาณนี้เลย
ใส่เข้าไปเมื่อวานบ้าง
โอ
ไปวันก่อนบ้าง
้นะครับ
ไม่ได้ไปหาของก็ติดอะไรนะเป็นไข้หวัดใหญ่อะ
ก็ อ๋อ
ไม่ก็ได้ไป
มีแต่คนเป็นไข้เป็นป่วยกันเลยช่วงนี้
เพิ่งหายหายได้สี่วันสี่ห้าวัน
ครับเอาก็ใครจะซื้ออะไรก็ทักมาแล้วกัน เนาะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วก่อนแล้วกันครับผม